เอาคิดว่าเตะอาคุณเด้อล่ะเด้อ
โอ้ยบ่ได้แล้วมาอยู่สีผู้อื่นน่ะ
โอ้ย
เกิดไฟที่ห้างแม่เกิดไฟที่แตกแม่ โอ้ที่สองสีเขียวนะครับที่สองสีเขียว เกิดไฟที่ห้างเนาะ
ผู้ใดเสียมันใส่แล้วมันเหยียบขี่มาว่างั้นอ่ะ
อ้าว หนึ่ง สอง สาม เอ้า พ่อใหญ่ชาญชัยนะครับ
ว้าย เสียงเอ้ยเสียงเอ้ยทุกเป็นนักสัตว์ผัวเจ้า เมียนางยกบนจังได้เตะไปใส่เมียวะนี่แหม่ โอ้ โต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 
อ้าวใครไปจับเหล่าตะกี้นี่ โอ้ย เอาใหม่แล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เคลื่อน เออเคลื่อนแล้วเคลื่อนแล้ว
อาเตะว่าหันเฝ้าเด้อ ผู้เตะเอ็ดหำแปด เออผู้เบิ้งประท้วงมาว่าผู้เตะว่าหันหำแปดเฝ้าเฝ้าวันนะ
อ้าว เอาใหม่นะครับเอาใหม่
เออเพราะว่ายกขาสูง
อ้าวหนึ่งสองสาม
ยืมบ่ได้เนาะ
เอ้
แม่เตะจนฝาออกเอาฝาให้เอาหน่วยมันเนี่ย
บักไก่ก็เกาเลยบานนี่ บักไก่ก็เกาเลยบานนี่
เออ บ่เฝ้าที่ฝามันบ่ไปนับกันกับหน่วย กันแม่นบ้องไฟเขาตัดเฝ้าได้หางขาดเนี่ย
สิบสาม สิบสามสิบสามสิบสี่
โอ
สิบ้สี่สิบแปดเซน อ้าวสีฟ้ามา
เอาดีๆนะท้องม้วนเลยโอ้ยมาเบ๋แถน้องเฮ้ยหน้าตามันเป็นจังสี่มันตะใดดอกเนี่ย
อ้าว
โอ้
อยากยืมเกิบสีส้มก็บ่ให้ยืมแหม
โอ้ยืมบ่ได้เขาสิใส่ เออมันใส่กันได้ง่ายๆได้แนวโมนี่ เออ
อ่ะนะครับ
ตีนเราเหยียบขี่มาว่างหันเนาะสิไปยืมเกิดผู้อื่นใส่มันก็เหม็นครับ
หนึ่งสอง สาม
เออมันเป็นกรรมน้องเอ้ยนี่ล่ะเคยเห็นกับผู้ใดมันก็จะเป็นกรรม
ช่วงนี้กำลังกำลังมั่วกันอยู่นะครับหนึ่งสองสาม เออ
โอ้ย โอ้ย สีฟ้าจะได้มาประท้วงว่าเฝ้าพะนะ เฝ้าย้อนหยังล่ะมันเตะบ่ไก่วะนะ
เห็น เห็นสีเขียวเฝ้าก็อยากเฝ้านะเมีย
โอ้ย ว่าเจ้าของเตะบ่ไก่หรอเฝ้าเฝ้าพะนะ
สิบสิบสองสิบสี่
โอ้ย
อ่าครั้งที่สองนะครับครั้งที่สอง
มันบ่แม่นออกแก่ว่ากันออกไปเขาจับตีกจะเรื่องเรื่องของเรื่องมันน่ะนะ
อ่าครั้งที่สองนะครับ อ่าพ่อสุบิน หนึ่ง สองสาม
เดี๋ยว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 
ครับนักกีฬาบ่มีสิทธิ์ประท้วง เออเออหนึ่งสองสาม เออครั้งที่สองมาปันไดวะ
นี่ละ โอ้ยคนประท้วง
เบิ่งหน้าเมียติเจ้า
ให้เตะไม่แน่นะเว้ยประท้วงประท้วงว่ากันเอาไม้ค่อยเตะบ่ไก่
บ่เห็นหน้าเมีย
ให้ค่อยเตะไม่นะ
บ่เห็นหน้าเมียแม่นบ่
เออ เตะเทียที่แรกก็ชนะละล่ะ
เจอกันแน่เจอดีกันแน่เจอกันแน่เจอดีกันแน่ลองดูแม่ข้ามาคนมาซื้อแหล่แล้วคนนี้บ่ใจ น้องบ่ได้ถือว่าเป็นยิ่งยังบ่เจอคนจริงอย่าทำเป็นจุย
เอานะครับต่อไป
อาเซียงเอ้ยเจ้าอยู่ทางไหนเนาะอาเซียงเอาสร้างไปเตะใส่เจ้าด้วยนี่
สีเขียวนะครับสีเขียว
คือเจ้าต้องเอาให้
หนึ่ง สองสาม
อีคันว่าบ่แน่
เออ
โสตาย
โอ้มันคือไก่ไปหนาเรื่อยแต่แล้ว
ได้จับได้ใบแล้วสิคือสันบอกกะร้องที่ละอีพอเจ้าหูจักบอกว่าอีนี่น่ะแม่นไผคิดตี้ต้องหากันใหม่ๆเว้าน้อยเว้าใหญ่สิหาให้ฮอดดาวคำคุยเป็นเรื่องเป็นเล่าคุ้มสวยคุ้มสาวปกกะยกให้เจ้า
อ่า
ได้แล้วสิป้าทิมยา
เอารายการต่อไปนะครับวิ่งซุปเปอร์แมนนะครับรายการต่อไปวิ่งซุปเปอร์แมนเตรียมรอไว้เลย
เขา บ่ได้ น้ำกวนน้ำลา ตำแหน่งฐานะปัญญาเป็นสามีต้องมารับผิดชอบครอบครัวตำแหน่งฐานะปัญญาเป็นสามีต้องมารับผิดชอบครอบครัวสันตัว
อ้าวคนที่สามนะครับคนที่สามของ อ้าวพวกขบวนนะครับ
ต้องตามตัวเอาขึ้นมาจนได้ ต้องตามตัวเอาขึ้นมาจนได้อย่าวางเลยสิปล่อยคนดูดิบนี่แหละแล้วคนที่บ่ยอม
ยกมือมาแม่ยกมือมา
บอกว่าพร้อมสมดังใจคิดบ่ได้ผัวเก่งนิด จนรวยก็
หนึ่ง
แล้วทั้งซอยเขา
สอง
เฮ็ดไว้ตาแต่น้องคนซื้อแหล่แล้ว
สาม โอ้
ข่อยขอมาเป็นของเจ้าตะกี้เพิ่นเว้าสิบ่ห่างบ่ป่าเสียงก็แหล่จ้าเล็กจา มาดาผีดาปอบว่าเฉยสิบ่รับผิดชอบถึงแม่นประกอบกับเบิ่งออก
เอ้ยเตะแล้วเขาแย่งส่งลูกเตะไปห้องเจ้าของเถอะ
เป็นน้อยผู้ว่าผู้ใส่ดอกผู้ยิ่งเสียหายเห็นไหม
แม่นหน้าแม่นหลังหามึงเอ
เขาก็มีขาเจ้ายาเจ้ายาจะสุเก่งแห้งหลาย
้ย เตะแล้วแย่งส่งเลยวะนี่ไหม
แบบนี้แหละขอยอมตายฝ่ายเสียหายต้องนำ
ได้ที่หนึ่งยดอกน้องเอ้ยสมบายอ้ายยดอกว่าหัน
เอาไปพวกกะเครียดแน่เราไว้กะเครียดแน่เราเว้ย
สรุปออกมาแล้วนะครับสรุปออกมาแล้ว
หาเก้าอี้ตัวแข็งๆแน่เด้อ
บ่ลงเอ่ยสินั่งตามน้ำลาเอามาคือเก่าหลอกแต่เบิ่งรถเจ้า
สรุปออกมาแล้วนะครับ
ถึงสิแพ้กับแพ้ยัง
ใจเย็นๆนะครับที่หนึ่ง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 
ไปเด้อ
สี แสด
ดอกเด้ออายดอกเด้ออาย
สิบสี่จุดสามเก้านะครับที่สองสี เขียวนะครับที่สองสีเขียวนะครับสิบสี่จุดหนึ่งแปด ที่สามสีฟ้านะครับสิบสี่จุดศูนย์ห้าโอ้โหสิบสี่ขึ้นหมด